ใส่เถาะ
นี่
อู้ อู้
ใหม่ๆเลย
เป็นเอิดเติดเลยตัวนี้
ข้อง
มึงค่ะ
กัดหญ้าไหมเนี่ยมึง
มึง นี่ เฮ้ย เจ็บว้าวตีกันอยู่เลยโอ้ยขย้อนดอกหมามันวนอยู่นี่ สุดยอดแย่งหาบ่วงเฮ้ยเฮ้ยหยาติ้งมีเสียงพร้อมเฮ้ย
โอ้ยกัน
ไหน นี่น่ะโอ้ บ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะมื้อนี้ปูสิพาพี่พาน้องมาใส่บ่วงค่ะ หากินขัวเด็กเนาะหมายเฮ้ามื้อนี้คือหน้าโลดใช่ค่ะเดี๋ยวสิเริ่มใส่จากบริเวณห้วยนี่เนาะค่ะย้อนขึ้นไปเรื่อยๆค่ะนำเลาะหาคลองหนูไปเรื่อยๆอ้อมขึ้นไปโซนเทิงพุ่นนะคะอ้อมเถียงไปพุ่นค่ะเดี๋ยวไปใส่บ่วงน้ำกันค่ะเฒ่าตามเพิ่นหาเบิงคลองมันถ่าอยู่ทั้งพุ่นแล้วเนาะค่ะ ไปค่ะใส่บ่วงน้ำกันค่ะ เป็นจังได้ผู้หาของหนู
สวัสดีครับ
<laughs> พ่ออยู่บ่เฒ่า
มีอยู่
บ่ทันมีคนมาลุยก่อนเฮาแม่นบ่นี่
ยังใหม่ๆอยู่ เดี๋ยวมื้อนี้พามาใส่บ่วงหนูครับกินข้าวทงหน้าลุงโหลด
จ้า
นะ
ขัวเดึกขัวเดึก
ขวดดึกแซ่บๆเลย
<laughs>
ให้มันได้ตัวก่อนทอน <laughs> มันได้เยอะๆเปล่า
เอ้ยหอนยามมันต้องได้บ่ได้หน่อยก็ได้หลายล่ะ
มาเบิ่งพ่อม
<laughs> ใส่เฒ่า
นี่
อู้ อู้
ใหม่ๆเลย
เป็นเอิดเติดเลยตัวนี้
ข้อง
มึงค่ะ
กัดหญ้าไหมเนี่ยมึง
มึง นี่ ห้อยพุ่นค่ะออดลอดไปทางพุ่นค่ะ นี่เป็นห้อยมันยางเป็นคลองเลยเนาะ
ครับ
ห้อยใหม่ๆอยู่ลุยเลยแล้วเห่าบานนี้เนาะ
นะ นี่แหละครับไม้เฮาก็หิมห้วยน้ำแล้วก็อ้อมหน้าลุงโหลด
จ้ะ
เบิดทงนั่นแหละ
ใส่ไปเรื่อยๆเนาะเฒ่าตามเพิ่นเตรียมบ่วงมาหลายเติบอยู่ค่ะเตรียมมาเพื่อเนาะแต่ว่าจักสิใส่ได้ซ้ำใดก็บ่ฮู้ล่ะเนาะ
ครับ หลายอยู่ครับ <laughs> ได้เท่าใดเอาเท่านั้น
สำรวจไปเรื่อยๆเนาะเฒ่าตามเนาะไปค่ะนะลุยเลยเดี๋ยวมันสิค่ำก่อนเนาะ
ครับ
ถ้าลุ้นบ่วงน้ำกันค่ะในช่วงหัวค่ำเนาะ ไปลุยเลยเฮา ไปค่ะ หาลุ้นบ่วงนำกันค่ะ
ครับ
มื้อนี้น้ำหมอกลงแฮงๆ เด้มื้อนี้
รถเกี่ยวเกี่ยวบ่ได้เด้มื้อนี้ คันบ่ได้เกี่ยวข้าว แต่หลังแรกเนาะ
แนมหาโฟมอย่างเดียวเลยเฒ่าเอ้ย
ใส่ไปใส่แนม
ใส่เองก็ลงเอง
โอ้ เห็นแล้ว
บ่ติงเลยบ่เฒ่า
ปกติ
ไป ไปเรื่อยๆ ค่ะ ฮะ อุ้ย เฮ้ย เจ็บ ว้า ติงจุดๆ เลย โอ้ เมียน เมียน เฒ่าตาเมียน
พันลงอุ้ม
ห้องกากกาก ไปใส่บ่ได้ โตบักงามเลยค่ะ
มาแล้ว
เออ หลังที่สองก็เอาเลยเว้ย ไป
อันเขาบิดละงานบ่ได้นะ
ไปต่อค่ะ สิลองเอาไปแต่งเบิ่งอยู่ดอก หาเทื่อมันใส่ได้เนาะ อันใส่บ่ได้ก็จั่งถิ่มค่ะ
ได้เยอะ น่าสิแรงเลยเนาะ
<laughs> หางทองมาใส่บักคักเลยเนาะเฮาเนาะ
คันบ่ได้นี่ง้อยเลยเด้
ง้อยนั่นแหล้ว เหงาตอเซาะติ
คือเฮาดี
<laughs> ตัวน้อยๆ เฮาดีแฮง เจ้าของบ่ได้หลับได้นอนดอกแนวนี้
ของอยู่หน้าเป็นอย่างนี้ บ่ตีน
บ่ตีงเลยบ่ ตัวนี้ข้อยเห็นคล้องไว้บักคักพุ้นเด้ บ่ตีงเลยบ่เฒ่า โอ้ย
ตื่นรถเกี่ยวไปแล้วบ่
นกบินพึบๆๆ อยู่ มีอยู่สองอย่าง คันบ่ตื่นรถเกี่ยวละหนีก็แม่นคนมาใส่เอาแล้ว
กินน้ำบาดแรกบ่
ไปเรื่อยๆ ก่อน
นี่ไง มันขวย
มันบ่ทันเบิด
บ่อยู่
ขวยบักใหญ่
บ่ทันออกวะ
ก็เป็นไปได้
ครึ่งทางเลย
มันแต่ครึ่งทางข่อยขาลอยแล้ว
ย่างใหญ่
มันใส่แบบย้ายๆ ไปเนาะ หลายๆ หม่องค่ะ มันย้าย
มันบ่คือใส่เบ็ด
เออ ใส่เบ็ดก็บ่ลื่นกัน คันมันบ่มีหม่องท่าลงมันก็ห่างคือกัน โอ้ย
บ่มีของก็บ่ได้ใส่
ตัวนี้นี่พอๆ กันเลยกับแงบ ต้องย้ายๆ ไปหม่องใดมีน้ำเนาะ จั่งเป็นตาใส่คือกันเลย มันเป็นจั่งใดล่ะเฒ่า
บุ
ลูด
เป็นจั่งซี้
แต่ว่าข้อยเห็นอีแฟนมาเลาะอยู่นี่แล้วหั่น
โอ้ยมันยังวงแล้ว
หือ
เพื่อนยังเพื่อน
น่ะ แฟนต้า
อุ้ยนี่เขา
ฮะ
นี่ดี
ไส
นั่น
โอ้ยขย้อนดอกหมามันวนอยู่นี่
กระย้อน เออเอาแล้วครับแต้มที่สอง
มึงค่ะพี่น้อง แต้มที่สองค่ะงามๆเลยคือกันหัวสุดเฮ็ดกูจูดเลย แฟนตากับไมโล
หยุดหยุดหยุด โอ้ ของแท้ของแท้เพื่อนเลย
ขย้อนดอกหมามันเวียนอยู่นี่
เอามาครับ
เอาเมียนๆค่ะแต้มที่สองค่ะ
ตัวใหญ่ๆเลย
โอ้บักงามเลยตัวนี้ โอ้
คือกัด
ยเห็นดู ถึกหมาหยันบ่
ไม้เมียนเราแล้ว
ปานแล้วมันจังอยู่
ฮะ มาครับโอ้โหตัวใหญ่เลย
มาเบิ่ง
ใส่เลยใส่
ถุงไป
ไปตัวที่สอง
เชือบ แต้มที่สองค่ะ
หมาน
โอ้สองตัวนี่โลหนึ่งเลย
ระบวง
ห่วย ใช่ละเฒ่า ปลดไว้ใช่ละบัด
นี่เด้นี่ใส่เอา
เก็บเอาออกไปนำ คันแม่นซื้อเพิ่นนี่ใส่นี่ประมาณตัวละ150ได้เด้นี่
เออได้เลยไม่ตัวไง
แบบเพิ่นคั่วให้แล้วเฒ่ามันหลุดลงอันหนึ่งเด้อ
เออ
อ๋อจ้ะ มาเสียไปค่ะพอได้ลุ้นตอนเช้าคือเก่าเพราะว่า สมุนสี่ขาแล่นอ้อมอยู่มันน่าจะถูกกินนั่นล่ะคิดว่าอยู่ข้อยแนมมาข้อยว่าแฟนตามันมุดอิหยังอยู่นี่วะ
ด้วยกันดีมาพันดีวะพัน
เออ ห่วยเฒ่ามันโค่นอยู่เด้มันคาบเทิงนกเทิงหนูไปให้เจ้าของมันเลื่อยเด้ เออ
สุดท้าย
สุดท้ายท้ายสุดบ่เฒ่า
ที่สองตัวอีนี้บ่ จริงด้วย
หึ
เฮ้ยตะกะแตน
ไส โอ้ย
ความจริงบ่แม่น
หล่อตัวกันเว้ย
ตะแตนตะกะแตน
ได้ล่ะเฒ่า หึ
แม่นบ่
นี่เด้โฟมเฮานี่
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
นี่
หลังสุดท้ายตัวนี้
อันสุดท้าย
ท้ายดิ
สุดท้ายท้ายสุดอีหลีค่ะบัดนี้
จริงบ่
หึ
จริงบ่ใส่โอ้บ่จริง <laughs> เรียบร้อยครับ
บ่ติงจ้อยอะ
อ๋อ
หมานอยู่ดอกค่ะ
ดีดี
สองแต้มเลยบักใหญ่เลยเนาะเฒ่าเนาะ
มันอยู่มันอยู่
ไป โพดโพแล้วล่ะบานบ่ได้ใส่น้ำหลายบ่ได้ใส่ผักหลายแล้วล่ะ
อิ่มเลยแหละ
เออไป
ครับสัญญา
กลับไปหาเฮ็ดแนวอยากแนวกินค่ะเดี๋ยวโลดชัยสิคล้องทาง
ตัวเด็กแซ่บๆครับพี่น้องไป
<laughs> ไป ถ้ากินข้าวนำกันค่ะ <laughs>
ยังเสีย จะรู้ได้ไง
บัว
ปรุงแล้วพร้อมทันทีเลย
ให้มันหอมๆก่อนจั่งสิใส่น้ำ
เคาะ3 บาทพร้อม เออ
<laughs> อันนี้บ่เกี่ยว
เออ บ่มันเป็นสูตร
เออ บ่เคาะอันออกซื่อๆ
โอ้
แต่ว่าเขาว่าถ้าคนแล้วเคาะมันสิแซ่บแม่นบ่ แม่นบ่เฒ่า
มันๆนี่ครับพี่น้อง
มันเบิดคุแนวตอน
อันนี้ตัวที่สองเนาะตัวที่สองอ้วนกว่า โอ้
หอมแล้วเด้
ในการเราใส่ผักอิหยังอัน ผักขม
อยู่เด้ผักเราผักกะเดา ได้ละ
เออ
บ่ทันใส่หลายดอกย้านมันขม
นี่ครับมีผักกระเดาแล้วก็
ผักสะตัน
ผักสตัน
กะเพรา
กะเพรา
ดอกแค
ดอกแคต้นหอม
ผักบัว
เออเอา
หอมบัว
โอ้ แตะผักนี่ก็ สิเต็มหม้อแล้วนี่
หอมๆก่อน เปื่อยแล้วเฒ่าเอ้ย
โอ้ย
บ่รีรอแล้วเด้หิวล่ะ
ไปครับ
เนาะเฒ่าเนาะ เอาลงเลย โอ้ยใส่ผักเข้าไปเต็มกระทะอะญะ
ปรุง นี่สุกให้ง่ายบ่ล่ะ ดอกแค
บ่ยากเฒ่า แต่กินดิบยังกินเนาะโลดเนาะ
เออถึงน้ำร้อนๆมันก็สิลวกไปเลยเนาะ
แม่น พอดีเลย
ป๊าดบักหลายบัดนี้
สุมไฟใส่อีก เผลอๆข้อยว่ามันสิล้นถาดพู้นติเตรียมถาดไว้
บ่ล้น พอดีอยู่ดอกข้อยว่า คันน้ำบ่หลายนี่มันบ่ล้นดอก
เจ้าบ่ซิมแหน่บ่
บ่
<laughs> บ่หั้น
ซิมทีเดียวเลย
บ่หั้นนะ แต่ว่าดอกแคมันคือบ่ยุบบ่เฒ่า
เจ้าซิมแล้วแม่นบ่นี่
ซิมแล้ว
แซ่บอยู่ตั่ว
คิดว่าแซ่บอยู่
มันแซ่บก็เอาเลยนะเนาะ
ไป เอาเลยเนาะโหลดเนาะเอาพอส่ำหนึ่งมันจั่งแซ่บเนาะโหลดเนาะไปเฮา
นั่น
เบิดเสยว่ะ
อืม
ถาดเฮานี่สุดยอดเลยจุแฮง
เทได้อีกหม้อหนึ่งตัวนี้
มู
หนูบ้านว่าหน่อยบักหลาย
ปาดขัวเด้อ
<laughs> เออ
แบบหอมเลย
สุดยอดเลย
มาบานนี้เฮา
นี่ครับพี่น้องเอ้าแล้วครับบัดนี้
เอาหยังมาแลกก็บ่ยอมแล้วบานนี้
ขัวดึกครับ
เดี๋ยวบ่แซ่บก็ว่าบ่เป็นน่ะเดึกปานนี้แล้วเนาะ
ปวดแล้วบัดนี้
<laughs> มาค่ะพี่น้องกินขัวเดึกนำกันค่ะ
มาครับมา
มามาพี่น้องครับมา
ขัวเดึกขัวเดึกเฮา อายทวนๆเลย เพิ่นนี่เป็นไดนัวอยู่บ่โลดใช่
อืม อืม
อืมพอดีเกือบ
สุดยอดบ่เอ้ยใส่เผ็ดเติบอยู่เดะ
อืม
ขัวเดึกของแท้
น่ะไม่รู้
เป็นไดเฒ่าๆคือหูแห้งแท้ ลวกปากบ่
เอาลูกโดด
แซ่บเนาะ
โอ้ แซ่บอีหลีว่ะ ตอนซิมบ่แซ่บปานใดตอนกินคือแซ่บแรงแท้
อืม
แซ่บแซ่บ
<laughs>
คักเนาะ
สุดยอด
อืม
สุดยอด ขัวเดึกกับ ข้าวใหม่
ช่วงหน้าหนาว
ได้กินข้าวใหม่ล่ะ ข้าวใหม่นี่เกี่ยวตั้งแต่พร้อมข้าว15เดะ บ่แม่นพร้อมข้าวใหญ่เดะ
นี่บ่
แม่น ข้าวเหนียว
อุบลสองบ่
แม่นข้าวอุบลสองพันธุ์อุบลสอง
อืม
คักบ่เฒ่าตำ
อืม
โอ้ย
เอาครับลุง
เอา
กินข้าวใหม่
แซ่บห้อง
อืม
กินข้าวใหม่กับขัวเดึก
อืม
หน้าหนาวกันจังซี่แหล้วเนาะ
สุดยอดแล้วบ้านเรา
แม่นอากาศเมื่อใดอากาศเย็นคักๆเนาะ กลัวจังซี่ว่า
แบบนี้เอิ้นอาหารจานเดียวได้บ่นี่
อืม
อาหารถาดเดียวเนาะ
ซ้ำเดียว
กะละมังเดียว
<laughs> อาหารกะละมังเดียว
อืมมันด้วยเนาะแบบแห้งเลย
เขาทายได้รสใช่
เจอมันเอา
ครับ
ขมอำลำค่ะ
อืม
ลูกโดดด้วยลุง ลูกโดดหลายๆ
ถ้าบ่เผ็ดใส่ลูกโดดเข้าไป
ใช่แล้วความ
อืม
สุดยอด คักๆเว้ย
อืม
สมุน
อืม
สุดยอดแม่โตจริงๆไม่การได้ยังบ่
โลดใช่แทบจะบ่ได้ไปใส่บ่วงใส่หยังเลยเนาะมีแต่สมุนสี่ขาหามาสู่กิน
แต่ว่า
ลิ้นก้านแฮง
คันหน้าขาดดูดู <laughs> เออควรคันหน้า
ขวดคันไถนาพร้อม โอ้ สุดยอด ขัวเดึก แฮ่งเดึกแฮ่งแซ่บเด้อค่ะ
อืม
เพราะว่ามันหิวเนาะเฒ่าต่ำเนาะ
อืม <laughs> นะแซ่บ
ล้อมหัวค่ำหมานสองแต้ม
อืม
สองแต้มใหญ่ๆเลยเนาะเฒ่าต่ำเนาะ
ในเติบอยู่
ไข่ตัวบ่ว่าขัวสองตัวคันขัวสองตัวโลดใช่เอ้ย มื้ออื่นได้ปันพี่น้องแท้กินบ่เบิดเอื้อว่า
มีทั้งเต็มซ้ำละ
เฮ็ดส่ำนี้พอดีเนาะแบบอิ่มแหน่บ่อิ่มแหน่นี่พอดีคันเหลือหลายแล้วสิเป็นแนวใหม่ เอาไว้ปันกันไปปิ้ง เนาะไว้ถ้าปิ้งให้อ้ายมาก
แม่น
กินก่อนไปโรงเรียน
มันเสามันอีกแน่เนาะ
เออ
จักหน่อยเนาะ
อู้แต่ว่ามันก็เป็นตาอยู่เดะเฒ่าเพราะว่า มันมีแบบมันไปซูนให้มันหลุดน่ะนะ
หมายงามงาม อืม
หลุดบักหลายหลังเด้โลดใช่
บ่
เป็นตาหมานของเราอยู่
มีพันบวง
มึงสายตาแฟนตา
กินบ่ร้อยอ่ะหนูอยู่บ่วงจะที่ไหนมันเรียกกู
เออ กับเพิ่นนั่นล่ะไปงมๆซ่าวๆตัวที่สองเนาะเฒ่าต่ำเนาะ
ว่าแม่นอีหยัง
เออปฏิแท้เพิ่นเห็นว่าหนูติดบ่วง เออ เอากินข้าวก่อนเนาะเฮาเนาะถ้าลุ้นนำกันค่ะรอบเช้าเฒ่าต่ำสิหมานบ่เนาะพอได้ปันกันไปเฮ็ดแนวอยากแนวกินค่ะ
อืม แม่น
เอากินข้าวก่อนค่ะ สายตาแหม
อ่อนวอน <laughs> ยิ้ม
เออ หูตกข้างหนึ่งอีกต่างหาก
ตาเจ้าหลีเนี่ยเพื่อน
จัดการดีเรื่องที่แล้ว ในการเลย
เผ็ดๆแบบนี้กินร้อนๆ ให้บ่เผ็ดก็ซดใส่ลูกโดด
โอ้โหมันเพื่อนเขากินบ่ปานใด มันเผ็ดเผ็ดเนี่ย
ตัวนี้เผ็ดกว่าเมื่อคืนเนาะ
เผ็ดเผ็ด ตัวนั้นเป็นสีขาวๆบ่เท่าไหร่
บ่ถือเฮาก็กินขัวดูแฮงเนาะโลดเนาะ
มันน่ากลัวหนูเลย
ตัวนี้ก็ได้กินดูแน่เลย
มันหัน
มีสวน ส่วนเฮาเนี่ยคือ ถามคือคุยกันอยู่เดียดว่า
แม่นอยู่ไปทางอื่นก็บ่ปานใดเนาะโลดเนาะ
จะอยู่บ้านไหนอยู่เดียดด้วยวะผมไปหาดอกไก่เนี่ยบ่ได้กินเลย
เออ มาแต่เช้าเลยได้เฮามื้อนี้
มาแต่บ่ทันแจ้ง
เออพอพุ่มพูนี่เนาะ ไปลุ้นบ่วงนำกันค่ะรอบเช้า
ใส่ไฟไปก่อนนะเฮา
เออ มันบ่ทันแจ้งดี
ใช่สิ อู้ผี บ่วงอยู่ตัวนึงไปเบิ่งมัน
มันก็สิค่อยแจ้งออก
เนี่ยหลังมัน อันนี้ตัวเขาถือขึ้น
แม่นหลังที่สอง
โอ้ย
บ่ติงเลยบ่เฒ่า
มาตี ไป
<laughs> ไป
เงียบ ดีดี
<laughs> น้ำหมอกแห้งแห้งค่ะมื้อนี้ ย่างไปนี่
เปียกแล้ว
ถือขากางเกงเปียกเลยค่ะ เริ่มแจ้งออกแล้วจ้ะ
บรรยากาศดีดี ปิดไฟซะเป็นยังไง ปิดแก่น
ถ้าปิดก็เห็นอยู่เด้เฒ่า มันก็แจ้งแล้วไป น้ำหมอกแห้งๆแนวนี้ปลูกผักนี่งามคัก
ปลูกยังงามต้นแล้วเนาะ
ถูกน้ำหมอก ช่วงนี้พืชผักสวนครัวนี่อู้
กบโดนหน้าสูง
ขึ้นงามคัก ยังว่าบ่ต้องห่วงกบหลายแรง
เอา ปิดไฟก็สิบ่เห็นได้บัด
ปิดไฟแล้วบ่เห็นหุ่งเลยบ่เฒ่า
หลุดด้วยนี่ มีแนวผ่านบวงด้วยนี่
เจ้าก็บ่แยงไฟนำห่าเทื่อ แยงหาบ่วงฮะ
โอ้โหเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหญ้าติงมีเสียงพร้อมเฮ้ย
เอาแล้วพี่น้องแม่นแล้วละแม่นแล้ว
โอ้ ของแท้ โอ้ยใส่งามๆค่ะ
โอ้ใส่ งามครับงาม
นุ่มๆนุ่มๆอ่ะเมียนๆเฒ่าตามเมียนเฮา
นี่เดี๋ยว กำลังเสียง
มีแต่ห้องถุงล่ะ สบายใจล่ะค่ะ <laughs>
ถูกเปล่า
อุ่นใจแล้วเด้มีแนวกินแล้วเด้
มาแต่เช้าบ่แม่นหยังดอกพี่น้องย่างไก่ ย่างอ้อมทุ่งมาเลย
<laughs> บาดนี้คันขี้ตะเว็นขึ้นละแดดร้อนเลยเนาะเฒ่าเนาะ เช้าๆจั่งซี้อากาศดีค่ะ
เดี๋ยว
หมายความหวังเลยนี่ หวังอยู่ตั้งแต่ช่วงเกี่ยวข้าวละ <laughs> เห็นของคักแฮงเนาะกัดข้าวใหม่ๆอยู่เว้ย
เดี๋ยวนี่ล่ะ
แล้วบ่เฒ่า <laughs> เว้าให้นายหลายเฒ่า
ท่าน เห็นมาเห็นข้องน้ำขางคันหน้าช่วงเกี่ยวเขาก้อนเกี่ยวเขาไหม ได้การนี้เด้
เนาะ โอ้ คันแม่นเรามีเวลามาเลาะใส่ ก่อนที่จะเกี่ยวข้าวเนาะเฒ่าดำเนาะ บ่ทนเอา
เรามาช่วงหันเขาล่มมันย่านเหยียบคอ
ข้าวล้มพาดคันไถนา ก็ไปยากมายากอีก เป็นได
บ่ดิ่งบ่เดียวเลย
บ่ติงเลย
มีแนวผ่านบ่ บ่ดีนะ ดีดเองคือมันหนูพันบ่
ลมพัดหญ้า <laughs> มีเท้าโฟมเฮา
โอ้ย
เป็นไง
มันดีดอยู่
ดีดบ่ได้ตัวเว้ย เป็นไงเดี๋ยวบ่วงเฮาเสียบเกเรอยู่นี่
เรียบร้อยละ
นั่นละ
โอ้ย
ยาวๆเอาตีงเลยค่ะ
นี่ครับ
ว่ามันเลาะนี่แล้วโฟมเฮา สองหลังอยู่นี่ มันหยังล่ะ
งูต้น
ฮะ
โอ้ยมีตัว
ฮะ
เพราะว่าอยู่มันคือพัน
ใส่
นี่แม่นแท้ๆ
ใส่ล่ะโอ้ มีโตค่ะมีโตเอาขึ้นมาเบิ่งตัวน้อยตัวใหญ่ ใส่นุ่มๆคือกันค่ะ เอาเก็บเลยเฮาวันนี้ สองแต้ม หนุ่มๆ
แต่บ่ใหญ่กูยังขึ้นเนาะ
บ่เป็นหยังในซ้ำนี่ละพอดี กระดูกพลอยๆยำง่าย ถ้าใส่ใหญ่ๆเนี่ยนั่นปิ้งเขาทาเลย
ลุงโหลดว่าซ้ำนี่มัน
ซ้ำนี่ขัวพอดีพอดี
กำลังมัน ถ้ามันติดมันบ่หมุมไม่โลดเลยไม่โลดเอาไปแล้ว
ไม่โลเมียนก่อน
ติงติง ไม่โลก็เมียนแล้ว
เห็นบ่เมื่อคืนนี้ก็แฟนตามันงับเนาะเนาะ งับขาบวงเลย ห่วยบ่ได้ตื้มเลยบ่เดี๋ยวนี้ ห่วย บ่ตีงเลยว่าเท่าตาม
ใช่ล่ะ
บ่เสียบ่
เสียแต่ตัวหาบ่ทันเห็น
บ่แม่นหลังสุดท้ายแล้วบ่
สุดท้ายแล้วก็
สุดท้ายท้ายสุดอีหลีค่ะบาดนี้ บ่ตีงเลยว่าซั่นโอ้ยว่าสิได้ ตื่มจักโตใหญ่ๆว่ะ บ่คือความคิดเลย แต่ว่าก็หมานคักล่ะค่ะเนาะเมื่อคืนเฮาได้สองโตบักใหญ่เลยเนาะเฮาตามเนาะ รอบเช้าก็ สองแต้ม
ใส่งาม
ใส่งามๆเออหนูนุ่มๆเนาะหมานอยู่ดอกซ้ำนี่พอได้ปันกันไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่ดอก
กำลังแซ่บ สมใจแล้วอยากกินปลาดึก
เออตัวใหญ่นั่นเอาไว้ให้ไอ้มากปิ้งเนาะเออสองตัวนี้เฮาเอาไปขัวสู่พ่อตาไปฝากโฟเกนเนาะเออหมานคักอยู่ดอกค่ะมื้อนี้ถือว่าพอได้อยู่ได้กินเนาะ ไปะกลับเมื่อเอางัวออกลามค่ะบัดนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าบ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ สุดยอดหมานคักอยู่